เดินได้อยู่ อ้อยว่ามันสิย่างบ่ได้ แต่ก็สิเละประมาณนึงแหละค่ะ เดี๋ยวมันเฮ็ดระบบน้ำนะคะ อันอ่าวเพิ่นสิเฮ็ดระบบน้ำอย่างดีเลย แต่มันจะส่งมาทาง ส่งมาไกลเติบเนาะค่ะ ไปได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวอ้อยไปให้เบิ่ง ไม่ใช่ว่ามัน มันบ่ไกล บ่ไกลเด้ค่ะ มันไกลเติบอยู่ มันจะยาวไปไกลอยู่เด้ค่ะ เอาสิว่าผู้ใดห้อยตีนผู้ใดเนาะมา <laughs> ไผเนาะว่า มาย่างเล่น ระบบส่งน้ำเพิ่นเนาะค่ะ เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดระบบส่งน้ำ ท่อน้ำมันสิส่งมาตะไกลพุ่นค่ะ ย่างไปอีกสักพักหนึ่ง ย่างไกลเติบอยู่ สวัสดีค่ะแม่ดูด ไอ้ ท่อน้ำส่งอันนี้เนาะค่ะ แต่อันนี้เป็น เป็นสายน้ำหยด สายเหลืองๆแล้วก็ต่อเป็นสายสีดำเข้าไปเนาะ เอาสายแข็งๆต่อข้างอันข้างหน้าก่อน ตอนนี้ก่อนแม่นบ่ค่ะ แต่ระบบน้ำเพิ่นสิ นี่เนาะค่ะ มีหลายจุดอยู่ค่ะ กว่าสิเดินไป กว่าสิเดินไปฮอดไกลเติบอยู่ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณทุกกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อ กว่าสิย่างฮอดอยู่พุ่นก็อีกไกลเติบ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นก็สิขึ้นข้างแล้วค่ะ ประมาณอาทิตย์หน้านะสิขึ้นข้างได้แล้วเนาะ อาทิตย์หน้าหรือสองอาทิตย์นี่แหละ เพิ่นก็สิขึ้นข้างแล้วมาคราวหน้าก็สิเห็น ไอ้ แบบว่าน่าสิขึ้นข้างเรียบร้อยแล้วมั้ง ติด ติดผลแล้วค่ะ ติดออกมันหมากแล้วค่ะ ก็มีแล้ว กำลังออกหน่อยๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณนะคะ เหลืออีกหกนาทีเนาะค่ะ ออยก็ลงแล้ว สิเดินไปอีกออยกับป้าไหวแล้วค่ะ เพราะว่าจุดน้ำนี่ จุดน้ำทอคนเนี่ย อีกประมาณสามจุดพุ่นค่ะย่างเข้าไป <laughs> แล้วก็ต่อออกมาจาก เอ่อ จากห้วยเขาไหม ดูดน้ำออกมาจากห้วยนะคะ สิบ่ เพิ่นสิบ่ได้เจาะน้ำเจาะหยัง แต่มันไกลห้วยแม่นบ่ เพิ่นก็ได้เอาน้ำส่งมาจากห้วยเลยค่ะ ประมาณกิโลกว่าๆพุ่นเด้นี่ เดินไปนี่ ไกลเติบอยู่ค่ะ <laughs> บ่แม่นไกลๆ <laughs> ก็เจหอบขึ้นแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ เสียงหายใจแห้งมันบ่ ไอตอนที่แรกไอ้ ทำไมเพิ่นเฮ็ดจังซี่ สั่งมาแล้วเนาะค่ะสั่งมาแล้วคุยกันกับมือเพิ่นมื้อนั้นสั่งมาแต่เขาเจ้าเอามาให้ผิดไซส์มันก็เลยบ่คุม มันจะไม่คุมไอ้นี้แหม สิบ่คุมลงมานี่เนาะค่ะปกติก็สิคุมมา มันก็สิเข่งพอดีแม่นบ่ค่ะเฮาก็สิบ่ได้ใส่ตัวนี้ นะคะเฮาสิบ่ได้ใส่ตัวนี้เฮาก็สิเอา นี้ ลงมาเลยเฮาก็สิเอาดินใส่แม่นบ่ค่ะประมาณนึง แต่ทีนี้มันสั่งก็สั่งมาแล้วมันผิดใส่ก็เลยได้เฮ็ดประมาณนี้ค่ะ นะคะ เมื่อนั้นมานั่งคุยกับเพิ่นทั้งโดนเติบ <laughs> ก็เลยรู้รายละเอียดแหน่จักหน่อย <laughs> เนี่ยกำลังมันกำลังจะไอ้นี่แหละน่าสิขึ้นข้างอีกบ่โดนค่ะ เพราะว่ามันเอ็นแล้วค่ะ เนาะค่ะมันจะเอ็นแล้ว ขอบคุณนะคะทุกคน เดินบ่ไหวแล้วค่ะพุ่น ไกลเติบอยู่